โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว add-on กันอีกแล้วนะครับ ก็ผมเรียกว่า add-on ดีกว่าเนาะเพราะว่ามันแบบไม่เชิง mod ฮะมันแบบเป็นแบบเหมือนแบบส่วนเสริมนะครับมันไม่ต้องใช้ BlockLauncher ในการลงอะไรประมาณนี้ครับมันเป็นแบบเหมือนแบบเป็นไฟล์ที่แบบลงกับตัวเกมได้เลยอะไรประมาณนี้ครับมันจะคล้ายๆแบบเหมือนลง Texture Pack อะไรประมาณนี้อ่ะเลยก็ผมเรียกว่า add-on แล้วกันนะครับโอเคครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสัตว์นะครับใน Minecraft Pocket Edition นะครับ 0.16.0 นั่นเองครับสัตว์ตัวใหม่ครับที่ได้จากการลง add-on นี้นะครับโอเคก็นั่นคือมันคืออะไรวะตัวอะไรไม่รู้ครับแต่ชื่อไข่ครับมันจะเป็น spawn pig นะครับแต่หน้าตา <laughs> มันเปลี่ยนไปเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันตัวอะไรฮะรู้สึกว่ามันจะเพิ่มใน Minecraft ในคอมด้วยมั้งใช่ป่ะไม่รู้นะผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารแต่ผมไปดูช่องต่างประเทศอะไรนั่นแหละอะไรเห็นเขาเขียนแบบใต้คลิปใช่ป่ะอะไรมันเพิ่มใน Minecraft 1.11 อะไรประมาณนี้ผมก็เดาว่ามันน่าจะเพิ่มใน PC ด้วยนะครับ Minecraft ตัวนี้โอเคก็ Minecraft ตัวนี้นะครับนี่มันก็จะกิน อะไรไม่รู้ครับแต่ว่าใน add-on นี้ครับมันกินแครอทนะครับแครอทอยู่ไหน อยู่ไหนวะ แครอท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 ตาบอดปะเนี่ยพูดอีอยู่นี่อยู่นี่โอเคมันจะกินแครอทนะครับนี่ตรงนี้แบบนี้ครับนี่กด feed เข้าไปครับแบบนี้ครับนี่มันก็กินแล้วนะครับแล้วก็สามารถนี่ครับออกลูกออกหลานได้ด้วยนะครับดูแบบนี้ครับนี่ โป๊ะแบบนี้ครับนี่มันก็จะได้นี่ครับลูกมันออกมาแบบนี้โอ้โห ดูครับวิ่งออกจะเร็ว ดูครับแล้วก็ยังสามารถขี่ได้อีกด้วยนะครับดูก่อนอันหนึ่ง ไออันมันอยู่ไหนอันนี้โอเคนี่ครับสามารถขี่ได้อีกด้วยนะครับก็เพราะว่ามันน่าจะแบบมาจาก อะไรหมูอะไรครับเลยมันขี่ได้เนาะแบบนี้ครับนี่ แบบนี้เดี๋ยวหาก่อนมันเปลี่ยนไงวะ มันเปลี่ยนยังไง first position นี่ครับนี่โอเคนี่ครับสามารถขี่ได้ด้วยนะครับแบบนี้แล้วก็สามารถบังคับให้มันไปทางที่เราต้องการได้นะครับก็คือไหนวะไอเบ็ดแครอทเบ็ดแครอทมีไหม ฮะ เบ็ดแครอทเบ็ดแครอทนี่ครับนี่โอ้โหนี่ครับนี่สามารถบังคับมันได้ด้วยนะครับ โอ้โหดูครับ ตืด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 โอเคก็แล้วเวลาฆ่านะครับนี่มันก็จะ drop เนื้อมาด้วยนะครับเนื้อมันก็เป็นเนื้อแบบใหม่ด้วยนะครับดูครับดูฆ่าแป๊บ ยา นี่เป็นเนื้ออะไรไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้จัก มันเป็นเนื้ออะไร เดี๋ยวไหนวะ เอ้า นี่ครับ อยู่นี่ โอ้โห เนื้ออะไรไม่รู้ครับ แต่มันน่าจะเพิ่ม อันนี้มันแบบเหมือนคล้ายๆเป็นตัวอย่างครับ ที่มันเพิ่มใน PC อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ก็วิธีการลงนะครับ นี่มันก็จะลงค่อนข้างซับซ้อนหน่อยนะครับ ก็ให้เรานะครับ โหลดไฟล์ Add-on นี้มานะครับ นี่พอโหลดไฟล์ Add-on นี้มาปั๊บนะครับ ก็ให้เรานะครับเข้าไปที่ไฟล์เครื่องนะครับแฟ้มเครื่องนะครับเนี่ย internal อะไร storage อะไรนะครับอ่านผิดหิวข้าว โอเค แล้วก็ให้เข้ามาที่แฟ้มนี้ครับ แฟ้มเกม แล้วก็ com.mojang นะครับแล้วก็ให้เราครับทำการสร้างแฟ้มนี้นะครับ นี่โดยชื่อนี้ครับ resource pack นะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ นี่ครับสร้างแฟ้มนี้นี่ครับ แล้วก็ให้เรานะครับทำการแตกไฟล์นะครับที่เราครับดาวน์โหลดมานะครับ ก็นี่ครับไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาครับจะชื่อนี้นะครับนี่ LHAMA นะครับนี่ครับ add-on โอเค ก็กดแตกไฟล์ไปที่นะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับแล้วก็ให้เราครับทำการก๊อปแฟ้มนะครับ ก็คือให้เราครับกดเข้ามาครับแล้วก็ให้เราครับเจอหน้านี้ครับ แล้วก็กด back 1ทีครับแล้วก็ทำการก๊อปแฟ้มนะครับ ก็กดคัดลอก โอเค แล้วก็ให้เราครับไปวางที่แฟ้มเกม com.mojang แล้วก็เนี่ยครับวางที่แฟ้มนี้ครับ resource pack นะครับ ก็กดวางไปเลยครับ อันนี้ผมวางไว้อยู่แล้วก็กดเขียนทับซะเลย โอเค ก็แค่นี้ครับก็ได้แล้วครับ ก็กดเข้าเกมไปนะครับ เข้าเกมไปครับ โอเค แล้วก็กด setting นะครับ นี่แล้วก็กด global นะครับ texture นะครับ ก็คือมันจะคล้ายๆเหมือนลง texture pack นั่นเองนะครับ โอเค ก็กดไปครับ นี่ตอนแรกมันจะอยู่ทางข้างล่างใช่ไหมล่ะนะครับ ก็ให้เราครับกดไปครับ โป๊ะแบบนี้ครับ มันก็จะอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็กดกากบาทครับ โอเค นี่ครับ แล้วก็กด play ตามปกติเลยครับ มันก็จะสามารถลง add-on นี้ได้แล้วนะครับก็ง่ายๆครับ แต่ถ้าแบบใครไม่เข้าใจก็อาจจะยากหน่อยนะครับ โอเค ก็นี่ครับไข่นะครับ มันก็จะอยู่นี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ ก็กดไปครับ spawn ออกมาปุ๊บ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 แค่นี้เองครับ โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมเลยนะครับ โอเคครับ ก็ mod นี้นะครับ ก็ลิงก์โหลดนะครับ ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ไปโหลดกันได้นะครับ กดลิงก์ไปครับ รอ 5 วินะครับ แล้วก็กดข้ามตรงมุมบนขวานะครับ ก็จะเจอลิงก์โหลดนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับยู